ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสั่งทุกหน่วยงานเร่งปราบปรามการค้ามนุษย์สแกมเมอร์อย่างจริงจัง ป้องกันไม่ให้ประชาชนถูกหลอกไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้สั่งทุกหน่วยงานเร่งปราบปรามการค้ามนุษย์สแกมเมอร์อย่างจริงจัง ป้องกันไม่ให้ประชาชนถูกหลอกไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ จากการประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่หนึ่ง นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุม ได้แถลงผลการประชุมว่าขณะนี้ปัญหาสแกมเมอร์เป็นปัญหาอาชญากรรมระดับโลก รัฐบาลยกเป็นวาระแห่งชาติ ทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพิจารณาเรื่องการจัดระดับประเทศไทยในรายงานสถานการณ์ค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประเทศไทยถูกจัดอยู่ในระดับ สอง คงที่จากปีที่แล้ว และให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์ หรือสแกมเมอร์อย่างจริงจัง เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนคนไทยถูกหลอกไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ โดยร้อยเอกธรรมนัสเน้นย้ำว่าภายใต้กรอบระยะเวลาที่มีอยู่ต้องทำทุกอย่างให้เป็นรูปธรรม ทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้บูรณาการการทำงานร่วมกับทุกหน่วยงานความมั่นคง ทั้งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อแก้ปัญหาที่ต้นตอ สร้างความปลอดภัย สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ และสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเมื่อมาเยือนประเทศไทย